ลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ ลำดับต่อไป คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และ
ลำดับต่อไป สำนักงานอัยการเยาวชนและครอบครัว ลำดับต่อไป ศาลเยาวชนและครอบ
นายทรงศักดิ์ วรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในนามของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ล้ำเลิศด้วยพระกฤษฎาภินิหาร และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันล้นพ้น ที่ทรงปกแผ่พระสงฆ์นิกรชาวไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขณโอกาสประชาชนเป็นล้นพ้นสุดที่จะพรรณนาได้ เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติที่พระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลต่อมาทรงยึดถือและเจริญรอยตามเป็นปัจจุบัน ด้านการศึกษาโปรดให้จารึกความรู้นั้นเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้าอย่างกว้างขวาง จนกล่าวกันว่ามั่นคงของประเทศนั้น ทรงยึดหลักการ รักศักดิ์ศรีของประเทศเป็นสำคัญ ไม่ยอมให้ชาติใดเพื่อป้องกันพระสงฆ์นิกรให้รอดพ้นให้รอดพ้นจากความหายนะ อันเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติ พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระราชทานไว้ให้แก่แผ่นดินซึ่งเก็บรักษาไว้ในถุงแดงอาจกล่าวได้ว่าถ้ามิใช่พระมหากรุณาธิคุณพระราชทานทรัพย์ไว้แล้ว ชาวไทยทั้งมวลจะ พระราชกรณียกิจตลอดเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งการครองราชย์ ทรงสร้างสรรค์คุณนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกล่าวคำอันเป็นสัจจะอยู่หัว ขอมหิทธานุภาพแห่งพระองค์ ทรงอภิรักษ์ชาติไทยและทรงอภิบาลบันดาลดลให้พระบรมควบคู่ไปกับการเสริมสร้างมาตรฐานด้านคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิ
มาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสร
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังในความรับผิดชอบ ที่ได้ปฏิบัติมาในรอบปีหนึ่งว่า มีผลเป็นอย่างไร มีส่วนใดที่บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย และส่วนใดยังบกพร่องต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้าง การจัดกิจกรรมต่างๆในโอกาสเช่นนี้ จึงนับว่าเป็นการดี ข้าราชการพลเรือนนั้น นับว่ามีบทบาทสำคัญ ต่อความเจริญมั่นคงของประเทศชาติเป็นอย่างมาก เพราะข้าราชการพลเรือน ในฐานะผู้ปฏิบัติรับใช้ประเทศชาติในด้านต่างๆ
ยุทธศาสตร์กลยุทธ์ เป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้มาจากความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการที่ได้ช่วยกันทำให้ภาครัฐยังคงสามารถสนองตอบความคาดหวังของประชาชนได้
ไอ้ป้ายข้างหลังไหม
ศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ลำดับที่ห้า